คุณผู้ชมครับมาว่ากันด้วยเรื่องใหญ่ประจำวันนะครับก็คือเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเดี๋ยวเราจะไล่เรียงกันยาวๆเลยนะครับคุณผู้ชมไล่กันไปทีละประเด็นแต่ว่าเริ่มกันที่เหตุการณ์เมื่อวานนี้กันก่อนครับที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวานนี้ไทยเราเชิญทูตทหารขึ้นไปสังเกตการณ์นะครับแล้วก็ไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุปะทะบริเวณจุดดังกล่าวนะครับแต่อย่างที่หลายคนได้เห็นแล้วนะครับว่าทหารกัมพูชาเหมือนจะไม่พอใจทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ
พื้นที่ของผมเนี่ยก็มีบ้านของประชาชนผมเนี่ยขุดทั้งหมดเนี่ยบ้านของประชาชนผมเนี่ยบ้านลุกล้ำมาตั้งนานแล้วเราประท้วงไปแล้ว แล้วก็พูดความว่า ผมว่าเนี่ยบ้านของประชาชนผมก็เยอะนะ ประชาชนผม มานานแล้วมาอยู่ที่นี่เราเลย ห้ามดันห้ามดัน ต้องห้ามดัน
บ้างอาจจะเรียกว่าเป็นเหตุชุลมุนบ้างอาจจะเข้าใจว่าเป็นเหตุความวุ่นวายแล้วแต่คุณผู้ชมจะตีความกันเลยนะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ระหว่างที่ทหารไทยและกัมพูชาครับบริเวณช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีระหว่างที่กองทัพภาคที่2นำคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวซึ่งเป็นทูตทหารอาเซียนประจำกรุงเทพ8ประเทศรวม15นายแล้วก็จะมีสื่อมวลชนไปด้วยนะครับเดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานเพื่อรับทราบถึงข้อเท็จจริงในช่วงที่เกิดการปะทะของทหารทั้งสองประเทศ พื้นที่จุดนี้ครับประเทศไทยเราเรียกว่าช่องอานม้าส่วนทางกัมพูชาเรียกว่าอานแซะ ทหารไทยยืนยันเลยครับว่าจุดนี้เป็นพื้นที่ของไทยแต่ถูกรุกรานมานานหลายปีแล้วจนชาวกัมพูชาขนกันเข้ามาตั้งรกรากสร้างบ้านเรือนสร้างอนุสาวรีย์ตาอมซึ่งปัจจุบันก็เสียหายไปทั้งหมดแล้วอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ หลังทำข้อตกลงให้2ประเทศหยุดยิงในแต่ละวันก็จะมีเวรยามขึ้นไปลาดตระเวนไม่เกินฝั่งละ4นายครับ เมื่อวานนี้ไทยเราเชิญทูตทหารขึ้นมาก็ทำให้ทหารฝั่งกัมพูชาไม่พอใจทั้งที่จริงๆก่อนหน้านี้กัมพูชาเองก็มีการเชิญทูตทหารเข้ามาดูในพื้นที่ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งทางไทยเองชี้แจงว่าในความเป็นจริงแล้วไทยก็เคยได้แจ้งไปแล้วก่อนหน้านี้ ทางพันเอกฉินคณาหัวหน้าประสานงานช่องอันม้าอานแซะก็เข้ามาเจรจานะครับพร้อมกับบอกว่าสาเหตุที่ทหารกัมพูชาโวยวายเสียงดังเนี่ยเนื่องจากว่ามีกองกำลังทหารของไทยขึ้นมาอยู่บริเวณอนุสาวรีย์ตาอมโดยที่ไม่มีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้าว่าจะขึ้นมาเพราะอะไรมาทำอะไรจึงอาจจะเกิดจากการสื่อสารที่ไม่เข้าใจครับ จุดนี้คณะผู้สังเกตการณ์ก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงในการตรวจเยี่ยมพื้นที่ก็พบว่าร้านค้าบริเวณโดยรอบได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์สู้รบในอดีตครับทั้งจากระเบิดแล้วก็มีเพลิงไหม้ ขณะที่อนุสาวรีย์ตาอมซึ่งเป็นจุดสำคัญของการตรวจสอบก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน ฝ่ายไทยมีการชี้แจงเพิ่มเติมนะครับว่าพื้นที่ฝั่งกัมพูชา เคยใช้เป็นศูนย์อพยพของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNHCR ก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนครับจากที่ดูแลเป็นศูนย์อพยพกลายเป็นคาสิโนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องนี้นะครับพอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแม่ทัพภาคที่2ก็ออกมาชี้แจงเหมือนกัน ท่านไม่ลงพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ลงพื้นที่ไปกับคณะแต่ว่าก็มีการไปพบกับท่านอีกจุดหนึ่งท่านมีการไปรับมอบเงินบริจาคแล้วก็มีการไปพูดกับทางวปอ.นะครับนักเรียนวปอ.แม่ทัพภาคที่2เนี่ยก็มีการบอกแบบนี้นะครับว่าการยั่วยุของทหารกัมพูชาต่อคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของฝ่ายกัมพูชาเสียหายซะเองและดูเป็นการไม่มีมารยาทซึ่งบริเวณช่องบกเนี่ยเป็นจุดที่ไทยสามารถเข้าช่วงชิงพื้นที่ได้และยืนยันว่าจะไม่ส่งผลต่อการประชุม
อืม
RBC ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็ววันนี้ครับ
ก็เป็นปกติครับเป็นปกติที่ เป็นการปฏิบัติของทหารเขมรที่เขา อาจจะประท้วงทางสัญลักษณ์อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าจุดนั้นเป็นพื้นที่ ที่เราแย่งชิง ครับเราก็ยืนยันว่าเป็นเขต เส้นเขตแดนเราอยู่ตรงนั้นครับ
แล้วนี่การกระทำต่อหน้าทูตทหารด้วยตรงนี้เป็นการ
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเขาน่าจะเสียมากกว่า ไม่มีมารยาทครับ
ลักษณะแบบนี้มันจะส่งผลเวลาที่เราต้องประชุม RBC หรือเปล่าคะ
ก็คงไม่หรอกครับก็เป็นเรื่องปกติที่เราเข้าใจกันได้ เราก็เรื่อง RBC แล้วก็จะประชุม ตามกรอบที่ หน่วยเหนือกำหนดให้อยู่แล้วนะครับในส่วนที่ แม่ทัพของทั้งสองประเทศจะคุยกัน
จริงๆท่านให้สัมภาษณ์2รอบนะครับนี่จะเป็นรอบที่2แต่ว่ารอบแรกตอนที่ท่านเดินทางไปที่วปอ.เนี่ยก็จะมีนักข่าวถามเรื่องนี้เหมือนกันท่านก็บอกว่าเห็นคลิปแล้วก็น่าจะเป็นลีลาของทางทหารกัมพูชานะครับท่านก็ชี้แจงแบบนั้นนะครับตัดภาพกลับไปที่จุดที่มีการลงพื้นที่กันต่อครับของคณะ
อืม
IoT ของไทยนะครับคณะผู้สังเกตการณ์เนี่ยเดินทางไปที่ผาหมออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับซึ่งจุดนี้พบทุ่นระเบิดใหม่วันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมาก็มีทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดบริเวณรอยต่อโดนอาวกฤษณาบาดเจ็บไป3นายทหารบอกว่ายังพบทุ่นระเบิดใหม่ในพื้นที่ใกล้เคียงเพิ่มอีก3จุด พร้อมกับชี้แจงถึงความสำคัญแล้วก็ภารกิจลาดตระเวนซึ่งจุดนี้ก็ใช้เวลากว่า1ชั่วโมงมีการอธิบายเกี่ยวกับความสำคัญด้วยนะครับ ขณะที่พลตรีซัมซุน ริซันบินมูซาผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทย ก็มีบางช่วงที่ท่านไปลงพื้นที่แล้วก็จะปรากฏภาพท่านเนี่ยไป จับมือพร้อมกับให้กำลังใจทหารไทยนะครับซึ่งเป็นทหารเรือครับที่ปฏิบัติหน้าที่ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งมีการชี้แจงแบบนี้นะครับว่าท่านเองเนี่ยก็เคยทำงานเก็บกู้วัตถุระเบิดบริเวณชายแดนไทยมาเลเซียมาก่อนด้วยในอดีตนะครับ พลตรีซัมซุนได้มีการกล่าวขอบคุณสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ ก็พูดในทำนองที่ว่าพวกคุณทำได้ดีมากไม่ว่าจะทำอะไรก็โปรดจงจำไว้ว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเป็นประโยชน์กับทุกคนให้ดูแลตัวเองและยืนยันว่าคุณเป็นทีมเดียวกันครับ
Thank you very much. You do job well done.
ขอบคุณสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ทำได้ดีมากเลยค่ะ
Whatever you do, remember the basic rule of the mine.
ว่าจะทำอะไรก็จำไว้นะคะว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ
The basic.
เนี่ยครับก็ได้มีการขอบคุณทหารนะครับแล้วก็บอกว่าเราเนี่ยได้ทำหน้าที่ของเราได้เต็มที่อย่างดีที่สุดแล้วนอกจากจุดนี้คุณผู้ชมไปดูอีกจุดหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือภูมะเขือถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยภูมะเขือมีการปะทะกัน10 นาทีสุดท้ายก่อนที่จะถึงเวลาในการหยุดยิงที่ไทยกับกัมพูชาเนี่ยทำข้อตกลงกันเอาไว้นะครับจุดนี้เนี่ยไทยต้องการให้คณะผู้สังเกตการณ์ไปร่วมดูแนวเขตไทยกัมพูชาซึ่งก่อนการสู้รบเนี่ยทหารกัมพูชามีการละเมิด MOU 43 เข้ามาสร้างสิ่งปลูกสร้าง ปัจจุบันทหารไทยมีการควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดแล้วแล้วก็เป็นอธิปไตยของฝั่งไทยนะครับ พันโทจักริดคุริรังผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 11 ซึ่งเป็นคนนำธงชาติไทยไปปักไว้บนภูมะเขือให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครั้งแรกเกี่ยวกับภารกิจนี้บอกว่ายอดภูมะเขือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ก่อนหน้านี้เองทหารกัมพูชาก็มีการล่วงล้ำเข้ามาจากนั้นทหารไทยก็มีการผลักดันออกไปแล้วก็นำธงชาติไทยเนี่ยขึ้นมาปักเอาไว้เป็นการรักษาอธิปไตยอย่างสมบูรณ์ ที่ผ่านมาทหารไทยขึ้นไปร้องเพลงชาติร่วมกับพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ด้วยนะครับก็เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กำลังพลอย่างมากครับ
อย่างแรกเราก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับในส่วนที่เรา เป็นทหารแล้วก็ได้นำผืนแผ่นดินของเราเนี่ยได้กลับมานะครับในส่วนของภูมะเขือ ที่มันมีเหตุการณ์ในห้วงที่ผ่านมาครับ
ครับนาทีที่เราร้องเพลงชาติอะพี่ตอนนั้นทหารแต่ละคนร้องเสียงดังกระหึ่มมากตอนนั้นจิตใจของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างแรกก็คือมันเป็นหน้าที่ของทหารนะครับที่ต้องปฏิบัติ ในส่วนของความภาคภูมิใจของแต่ละบุคคลเนี่ยของหน่วยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ชีวิตหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับที่เราสามารถปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จนะครับแล้วก็ นำ แผ่นดินของประเทศไทยเรากลับมาให้กับพี่น้องประชาชนครับ
นอกจากนี้ครับเจ้าหน้าที่ได้นำคณะผู้สังเกตการณ์เนี่ยไปยังฐานกฤษณาเพื่อไปดูหลักฐานที่เป็นทุ่นระเบิดชนิด PMN 2 ซึ่งไปพบการลักลอบนำมาฝังเอาไว้ในพื้นที่ลาดตระเวนของไทย จากการตรวจสอบเป็นทุ่นระเบิดใหม่ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ทหารไทยเนี่ยบาดเจ็บเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พาคณะผู้สังเกตการณ์ไปดูจุดนี้ครับแล้วก็เป็นการยืนยันบอกว่าจุดนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ลาดตระเวนต่อเนื่องเป็นพื้นที่ประจำของทหารไทยแต่กลับไปพบกับระเบิดใหม่วางอยู่ในเส้นทางลาดตระเวนของทหารไทยก็เลยทำให้ทหารไทยไปเหยียบกับระเบิด หลังจากมีทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาตรวจสอบไปพบระเบิดอีกหนึ่งลูกห่างจากจุดเดิมประมาณสัก10 เมตรและจากนั้นก็ไปเก็บเพิ่มอีกหนึ่งลูกในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยเหมือนกันครับ คณะผู้สังเกตการณ์ยังได้เข้าไปตรวจสอบจุดที่ไปพบระเบิด M203 ขนาด 40 มิลลิเมตรที่กัมพูชาเนี่ยยิงเข้ามาในช่วงก่อนการหยุดยิงรวมถึงระเบิด PMN 2 ที่กู้ได้เมื่อวานนี้ ก็มีทั้งหมดเนี่ยรวมแล้ว 3 ลูกด้วยกันนะครับทหารไทยเนี่ยย้ำกับคณะผู้สังเกตการณ์บอกว่าจุดนี้เคยเคลียร์ระเบิดเก่าไปแล้ว 100% ดังนั้นยืนยันเลยบอกว่าระเบิดที่พบน่าจะเป็นระเบิดใหม่สังเกตจากสภาพของทุ่นระเบิดที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็นำมาวางเอาไว้ในบริเวณดังกล่าว นอกจากนี้ยังเข้าไปตรวจสอบจุดที่ทหารไทยเนี่ยไปเหยียบกับระเบิดด้วยนะครับห่างออกไปประมาณสัก150 เมตรซึ่งจุดนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ยังมีการกั้นพื้นที่เพื่อสแกนระเบิดที่อาจจะตกค้าง อีกจุดก็เป็นร่องรอยหลุมระเบิดที่อยู่ห่างประมาณสัก 20 เมตรนะครับในช่วงของการสู้รบ บริเวณนี้จากการตรวจสอบยังเป็นพื้นที่ไม่ปลอดภัยเจ้าหน้าที่ก็เลยนำรั้วลวดหนามมาวางกั้นเอาไว้เพราะบอกว่าทหารกัมพูชาเนี่ยพยายามลักลอบเข้ามาวางระเบิดซึ่งบริเวณนี้ห่างจากชายแดนประมาณสัก100 เมตรครับ นี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ของการนำคณะผู้สังเกตการลงพื้นที่เมื่อวานนะครับส่วนวันนี้คุณผู้ชมชวนคุณผู้ชมติดตามภารกิจที่ยังคงดำเนินการต่อไปเป็นวันที่3ครับจะพาคณะผู้สังเกตการไปดูจุดที่มีการควบคุมเชลยศึกและก็โรงพยาบาลพนมดงรักที่จังหวัดสุรินทร์ที่จุดนี้ก็ได้รับผลกระทบจาก BM21 เหมือนกัน แล้วก็คาดว่าจะมีความพยายามที่จะชี้ให้เห็นว่ามีการโจมตีพื้นที่พลเรือนและก็จุดสุดท้ายก็คือช่องจุ๊บตะโมกครับไม่ไกลจากบริเวณปราสาทตาเมือนธมที่ทหารไทยก็เพิ่งไปเหยียบทุ่นระเบิด 12 สิงหาคมที่ผ่านมาจุดนี้เนี่ยเราพยายามที่จะชี้ให้คณะผู้สังเกตการณ์ได้เห็นว่ากัมพูชามีการละเมิดการหยุดยิงด้วยครับ